โอ้สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ truck thailand ครับอ่ะ แน่ ไม่ค่อยจะได้เอ่ยชื่อช่องสักเท่าไหร่นะครับ ก็ นานๆทีครับ <laughs> เป็นบางคลิป อยู่กับเราน้อยครับ โอ้โหเจอดินเหนียวดันไม่เข้าเลยเอ้า ป๋าแดง เผลอแป๊บเดียวเอง ลมต้นตาลออกซะแล้ว โอ้ ว่าจะเอาไปปลูกสักหน่อย เอาทำความสะอาดครับ ทำความสะอาด นี่ โอ้ให้ป๋าปั่นทางนี้หน่อย มีหนูบ่มีหนูบ่
จาไม่เห็นป้ายหมู่บ้านมาสิบกว่าปีแล้ว
ฮะ ไหน
แน่ป้ายหมู่บ้าน
ผู้ช่วยบอกว่าไม่เห็นป้ายหมู่บ้านมาสิบกว่าปีแล้ว ไหน โอ้ สิบกว่าปีแล้วนะ
รู้ว่ารู้ว่ารู้
กระจายสิ ฝั่งนี้ด้วย
รู้ด้วย
โอ้ ต้นข่อยนี่เอาออกไม่ได้หรอกถ้าออกพังแน่
ไปไม่ให้แต่พูดลง อ่าให้มัน
นี่อันนี้เราก็ ทำประโยชน์ให้หมู่บ้านนะครับอันนี้ กำแพงเอาไว้เด้อป๋าเด้อ เดี๋ยวให้เขาเผาเองเลย เอาคุบลงเลยนี่ หักออกเลยครับอู้เหนียวนะเนี่ย ยังเหนียวอ่ะ มา ป๋าแดงบอกว่าค่อยๆฉีกเอาครับ นี่ เออ โอ้ แจ๋ว ล่มบ่ล่มบ่ ล่มบ่ ใช้สูตรเดิมอีกแล้วป๋าใช้สูตรดึงมาอีกแล้ว นี่ดูฝีมือครับ ต้องค่อยๆฉีกเอาครับ โอ้ แกฉลาดเนาะ แกฉลาดค่อยๆเซะออก นะ
ฉลาด
อืม
แค่ฉลาดเนี่ย
แกค่อยๆเซะออกทีละอันครับ อู้หักบ่ หักบ่ อู้ เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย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  ป้ายอย่าล้ม โดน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  โดน อึบ อ่า มาเออ ลุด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  อ๋อ แกจะฉีกออกแล้วเนี่ย พอแล้วปะ ดึงออกเลย เหนียวจัด โอ้ ฮะ เอามิมมิมมิม ไปแล้วเดี๋ยวให้ก็ตัดเอา อุ้ยมิมมาจากไหนนี่ อุ้ย ว้าดูโล่งดูสะอาดเลยทีนี้ แก้วเลยอ่ะ เออ ต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรวะต้นนี้เอาไปทำไม้กวาดได้นะเนี่ย ตัดออกแล้วก็เอาไปตากให้แห้งครับแล้วก็มัดรวมกัน อ๋อ นี่ เหนียวจัด วางเด้อป๋าเดี๋ยวเดี๋ยว โดนกำแพงเขาพัง <laughs> ตายตอนจบครับ จะเที่ยงไงแล้วครับแป๊บเดียวเอง กินข้าวเช้าเมื่อกี้เองจะเที่ยงไงแล้วโอ้เร็วจริงๆเลย โอ้ยสิบปีแล้วครับเห็นป้ายหมู่บ้านแล้ว ขอให้เดินทางปลอดภัย นี่ นี่ ขอให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพ เอาผู้ช่วยสั่งงานอีกแล้ว ต่อไปมาเล่นตรงนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้ทำให้ทำให้ อ่าหมู่บ้านเฉยๆนะครับตัวนี้ไม่มี อ่าค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ อ่าผู้ใหญ่บ้านขอมาผู้ช่วยก็ขอ เอา ทำไป นิดหน่อยครับ เพื่อ ทำดีกับสังคมครับไม่เป็นไร ขาดทุนไม่ว่า เอาหน้ามาก่อน <laughs> เออ เอาหน้าไว้ก่อน ผู้ใหญ่บ้านยืนคุมเชิงอยู่ทางนู้น อู้ มีผึ้งไหมเนี่ย เหนียวนะต้นข่อยเนี่ย โล่งดีเลยแหละทีนี้ เออ โอ้ดึงไปทางรถเลยเมื่อกี้
กำลังนี่เนาะ
กำลัง
บาท
รถแรงรถแรง
สงัดจิริบ
อืม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับ นุ่นละลอกนาดินครับ